สุขสวัสดิ์พัฒนามงคลจงบังเกิดมีแด่สาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคน วันนี้เข้ามาอยู่ใน สมบูรณ์บรรยายธรรม สมบูรณ์แชลแนลเช่นเคย วันนี้ก็จะมาสาธยายธรรมให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้เข้าใจ ในธรรมบรรยาย เพื่อจะให้สาธุชนพุทธมามกะ ได้เข้าใจในธรรมบรรยายแต่ละชิ้นแต่ละตอน แต่ละอย่าง วันนี้ให้ท่านทั้งหลายจง ตั้งโสตประสาทสดับรับฟัง ในธรรมบรรยาย ฝึกกายฝึกใจเพื่อ ให้มีสุข ฝึกกายฝึกใจ ให้ เพื่ออยู่ดีมีสุข ท่านสาธุชนพุทธมามกะ มนุษย์เรา จะเป็นสัตว์ประเสริฐได้ ต้องมีการฝึกฝน ถ้าไม่ได้ฝึกฝน จะเป็นสัตว์ประเสริฐได้อย่างไร การฝึก ก็มีสองอย่างใหญ่ๆ คือการฝึกฝนกายกับฝึกฝนใจ การที่จะฝึกฝนกายและใจได้ ก็ต้องรู้ถึงธรรมชาติ ของกายและใจ ซึ่ง ก็มองได้หลายแง่เหมือนกัน ในแง่หนึ่งในแง่หนึ่งกายกายกับใจจะมีธรรมชาติ ที่ตรงกันข้าม กายมันมีน้ำหนัก ชั่งตวงวัดได้ จับต้องได้ แต่ใจมันไม่มีน้ำหนัก จับต้องไม่ได้ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ จะบอกว่าอยู่นี่ อยู่ที่สมอง มันก็ไม่ใช่ เราไม่รู้ว่าใจอยู่ไหน แต่ว่ามันมีอยู่ นิสัยของกาย มันชอบอยู่เฉยๆนิ่งๆถ้าได้นั่งได้นอน กายจะชอบมาก แต่ใจจะตรงกันข้าม ใจมันชอบทำโน่นทำนี่ มันอยู่นิ่งไม่เป็น ถ้าให้ใจอยู่นิ่งๆมันจะทรมานมาก สาธุชนทั้งหลาย ท่านพุทธมามกะ ดังนั้นการฝึกกาย กับการฝึกใจ จึง ไปกันละทาง เวลาเราจะฝึกกาย เราต้องฝึกให้มันเท่า ให้มันทำ เช่น ฝึกออกกำลังกาย ซึ่งคนส่วนใหญ่ จะไม่อยากทำ แต่อยากนั่งอยู่นิ่งๆ นั่งดูโทรทัศน์ หรืออย่างนั่งเฉยๆ ซึ่งไม่ถูกต้อง การฝึกกายต้องฝึก ให้กายทำโน่นทำนี่ เช่นออกกำลังกายเป็นต้น ถ้าไม่ออกกำลังกายร่างกายก็จะแย่ลงทุกทีทุกวัน สาธุชนพุทธมามกะ เดี๋ยวนี้มีโรคมากมาย ที่เกิดจากการไม่ออกกำลังกาย เรียกว่า เรียกรวมๆกันว่า โรคขี้เกียจ โรคที่ เกิดเพราะการไม่ออกกำลังกาย เช่นโรคหัวใจโรคเบาหวาน อาจจะรวมถึงโรคมะเร็งก็ได้ โรคปวดเมื่อย ซึ่งจะเรียกรวมๆว่าเป็นโรคขี้เกียจ ดังนั้นการฝึกกายต้องเคี่ยวเข็ญ ให้ออกกำลังกาย ส่วนการฝึกใจจะตรงกันข้าม คือต้องฝึกใจให้รู้จัก นิ่งวาง ให้รู้จักนิ่งบ้าง เพราะ ใจมัก จะทำโน่นทำนี่สารพัด แล้วก็มักจะเอาความทุกข์มาใส่ตัว เรื่องที่ควรจะลืมก็เก็บมาคิดอยู่นั่นแหละ เรื่องที่ไม่ควรคิดก็เอามาคิดกวน มาคิดกวนคิดซ้ำคิดซากจนนอนไม่หลับ คนที่นอนไม่หลับจะรู้ดีเลยว่า จิตมันทำโน่นทำนี่ ไม่ยอมอยู่นิ่ง กายอยู่นิ่งแล้วแต่จิตไม่ยอมอยู่นิ่ง ดังนั้นการฝึกจิต คือการฝึก ให้ ทำตรงข้ามกัน นิสัย ให้ทำตรงกาตรงข้ามกับนิสัยของมัน คือฝึกให้มันนิ่งเสียบ้าง ถ้าไม่ฝึกฝนให้ ไม่ขัดเกลาก็อาจจะทำความเดือดร้อนเบียดเบียน ผู้อื่น หรือว่าสร้างความหายนะ ยิ่งกว่าสัตว์ทั้งหลายไปอีก สาธุชน พุทธมามกะเอ่ย ทวนกระแสจิตชีวิตเปลี่ยนไป การเคี่ยวเข็น ให้กายออกกำลังก็ดี หรือ ว่าการฝึกจิตให้อยู่นิ่งก็ดี ส่วนแล้วแต่เป็นเรื่อง ยาก เพราะเป็นการทวนกระแสความเคยชิน กายจะชอบ วาง เพราะมันไม่ชอบทำอะไร จะให้มันแบกอะไร มันก็ไม่ชอบแบก ส่วนจิต ชอบแบกชอบ ยึด แบกปัญหาสารพัด แม้อย่างเรื่องราวที่จะผ่าน ไปแล้ว ก็ยังเก็บมาแบกเอาไว้ เรื่องที่ยังมาไม่ถึงก็ยังจะเอา แบกไว้จนเกิดความทุกข์ การฝึกจิตด้านหนึ่งก็คือการฝึก ให้มันปล่อยให้มันวาง ถึงแม้ว่า ไม่ง่าย ก็จะทำให้ใจปล่อยวาง แต่ก็สำคัญและจำเป็น ขณะ ที่เราฝึกกายให้แบก เพื่อให้กายมีพลังกำลัง การฝึกใจให้ปล่อย ให้วางกับช่วยให้จิตมีพลัง มันตรงกันข้ามเลย ร่างกายต้องแบก ต้องทำโน่นทำนี่ มันจึงจะแข็งแรง มีกำลังวังชา แต่ใจต้องปล่อยต้องวางให้มากขึ้น จิตจึงจะมีพลังงานขึ้นมา นี่ละท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้น การเจริญสติการภาวนา คือการทวนกระแส กระแสนิสัยความเคยชินของจิต จิตชอบทำโน่นทำนี่ก็ไม่ ก็ให้มันอยู่นิ่งบ้าง ชอบแบบ ก็ให้มันวางบ้าง ชอบส่งจิตออกนอก ก็ให้มันกลับมาอยู่ที่ใจบ้าง สาธุชน การปฏิบัติธรรมคือการเปลี่ยนโหมด จากความเคยชินเดิมๆ ที่เรา ใช้ชีวิตตามปกติ ความสุขที่เกิดจากการมีการได้การเสพ พอมาปฏิบัติธรรม เราจะพบ กับความสุข อีก บางอีกแบบหนึ่ง ซึ่งความสุข จากการสละจากการสละ ไม่ใช่การจากการได้การมีการสะสม สาธุชนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมคือการทวนกระแสการพลิกการเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนความเคยชินของจิต ให้ไปคนละทาง ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนชีวิตได้ พอพลิกจิตชีวิตก็เปลี่ยนได้ แต่ถ้าปฏิบัติแบบไม่ยอมพลิกเลย ยังคงทำตามความเคยชินเดิมๆ แล้วจะหวังให้ชีวิตเปลี่ยนนั่นมันยาก ต้องกล้าต้องใจถึงที่จะพลิกเปลี่ยนทวนกระแสใจของเรา นี่แหละสาธุชนพุทธมามกะทั้งหลาย จิตชอบทำอะไรต้องพลิกไปอีกทาง ยิ่งเจ้าคิดเจ้าแค้นก็ยิ่งต้องเมตตา ต้องให้อภัยให้มากขึ้น ยิ่งคิดจะเอาก็ต้องยิ่งสละ ยิ่งต้องให้มากกว่าเดิม ยิ่งแบกก็ยิ่งต้องปล่อยวางต้องวาง ยิ่งชอบท่องเที่ยวก็ต้อง ยิ่งฝึกให้มันนิ่ง ยิ่งถ้ามันชอบหนีจากตัวเองมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องฝึกให้อยู่กับตัวเองมากๆ อย่าตามใจมันเพราะการตามใจกิเลส ชีวิตก็จะเปลี่ยน จิตก็ไม่พัฒนา นี่ละสาธุชนพุทธมามกะ ท่านทั้งหลาย ให้ท่านฝึกใจฝึกกายของเรา เพื่อจะให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรง วันนี้สมควรแก่เวลาแล้ว ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เจริญพร